สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆ1คันครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะ ตัวนี้สมบูรณ์มากๆครับ เป็นสีหายากตัวหายากเลยครับ เป็นสีเทาฟ้าเดิมจากโรงงานนะครับน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะสีไม่เคยเคลมไม่เคยทำอะไรเลยครับ ลองชมลองเช็คนะครับ รถสายจอดของแท้ มือเดียวสภาพแบบนี้จัดให้1ในพันคันถึงจะเจอนะครับ มาอีกแล้วครับ แบบนี้หาไว้ใช้งานลองมาเช็คนะครับ กระบะ แคปนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ อยู่ที่รังสิตนะครับ ใครที่กำลังเล็งหากระบะนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลย สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบนะครับ สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ท่านรอรับรถเช็ครถทดลองขับที่บ้านได้เลยครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใหม่เอี่ยมครับ วิ่งไปแค่ 92,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครับ ลองชมลองเช็คดูจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสุดคุ้มครับ แทบจะซื้อมือหนึ่งนะครับ ในราคา 179,000 บาทครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างนิ่งเงียบ เครื่องยนต์แน่นปัก เอาไปใช้งานกันได้เลยครับลอนกระบะไม่เคยบรรทุกหนักครับ สวยๆเลยครับ เนียนเดิมบางโรงงานเลยครับ งามแน่นอนนะครับ ตัวนี้สนใจหาไว้ใช้งานไปดูรถทดลองขับนะครับด้านหลังนะครับก็จะเปิดหาคนด้านหน้าได้นะครับ สวยแบบนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เดิมๆเนียนๆครับ เอาไปใช้งานคุ้มไม่คุ้มต้องพิจารณาเลยครับ มีแล็กหลังคามาให้พร้อมนะครับ มีหลังคามาแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบและสนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ รีบโทรเจรจารีบตัดสินใจนะครับ การันตีว่าจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ รับประกันถ้ารถไม่ถึงบ้านมาเก็บเงินคืนกับผมนะครับ เพราะถ้าท่านไม่มัดจำนะครับ จะตกเป็นของคนอื่นนะครับ สมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบเอาไปใช้งานนะครับ จัดส่งให้ถึงบ้านครับ ผมการันตีว่าถึงแน่นอนครับ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ สวยสมบูรณ์ เอาไปใช้งานกันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ แทบจะได้ป้ายแดงในราคา 179,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังเล็งหากระบะเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นแคปภายในต้องบอกว่าใหม่มากๆครับ สายจอดนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถประวัติชัดครับ เป็นรถของนายทหารนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ จอดซะอย่างเดียวใช้รถหลวงนะครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูก่อนได้ครับ ว่าจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับสำหรับผมกล้าที่จะการันตีว่าจะส่งถึงบ้าน และรถสวยจริง สภาพเขาขายตัวเองครับ ในราคาแบบนี้เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลย รับประกันว่าคันนี้สวยจริง วิ่งไม่ถึง 100,000 ตั้งแต่ปี 2002 นะครับสุดจัดมากๆนะครับ สายจอดโดยของจริงนะครับ ดู พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ เนี่ยครับประมาณเนี้ย ลายไม้ก็ตกแต่งมาจากโรงงานเลยครับ นี่นะครับ สวยสมบูรณ์กระจกซ้ายขวาก็พับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า งามๆแบบนี้รีบตัดสินใจนะครับ ไม่มีมาบ่อยๆ และถ้าพลาดคันนี้ไปคันนี้สีเทาฟ้าหายากมากครับสีนี้ ลองชมนะครับ รีบตัดสินใจเลยครับ โทรได้โทรตัดสินใจไวๆนะครับ รีบถามแฟนรีบถามคนที่บ้านได้เลยครับว่าเธออยากได้คันนี้ไว้ใช้งานไหม สวยจริงครับต้องบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เอาไปใช้งานกันในราคาไม่ถึง 200,000 กับได้รถแทบจะเป็นป้ายแดงแบบนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกมีหลังคาก็ไม่ต้องเติมเองแล้วนะครับ มีให้พร้อมไปแล้วครับ ทุนไปอีกเป็นหมื่นเลยครับ ห้องเครื่องเนียนเดิมบางมากครับน็อตที่แต้มสีนี่ยังไม่เคยถอดเคยขันเลยครับ สติกเกอร์เพจเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ ฝากไว้เลยครับ ให้รีบตัดสินใจสวยๆแบบนี้คุ้มไม่คุ้มใครมีเงินใครมีทุนจัดได้ครับ เอาไปใช้งานเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะกล้าการันตี และหารถสวยๆมาฝากสมาชิกในช่องนะครับ คันนี้สวยจริงสมบูรณ์มากๆครับ ฝากไว้เลยอยากให้สมาชิกได้นะครับ คันนี้น่าสนใจครับ กระบะ Nissan Frontier ปี 2002 3.0 เกียร์ธรรมดา